สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบแล้วจริงๆ หรือว่ามีภาคต่อที่แยกย้ายกันไปเนี่ยจะวนกลับมาไหม หรือว่าต่างคนต่างต้องไปเจอคนใหม่ๆ ต้อง move on สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่เค้กเอามาให้เลือกเนี่ย เค้กสับออกมานะ เพราะงั้นน่ะมันก็ออกมาเป็น energy ซึ่งแปลกมากเลย ออกมาเป็นไพ่เหรียญหมดเลยนะคะ ก็กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กคือใบนี้ กองที่สอง สาม สี่ เลือกได้เลยค่ะ มาดูกันนะว่า เรื่องระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันจบแล้วจริงๆ หรือว่ามีภาคต่อนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ หรือว่ากองที่หนึ่งนั่นเองนะคะ คุณหรือเขานะคะอาจจะมีธาตุลมนะคะ ก็คือ อะไรนะ เมถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นคนลัคนาราศีดาวจันทร์สิงห์ธนูก็ได้นะคะ คุณหรือเขาเนาะ ตามไพ่เนี่ยนะคะ เค้กก็ต้องบอกว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบแล้วจริงๆนะคะ ไม่มีภาคต่อนะคะ ตัวเขาไม่ได้คิดเรื่องคุณอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความเสน่หา ไม่ได้มีความรักให้กับคุณแล้วนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามาถึงทางตันนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกล่องที่หนึ่งนั่นเองเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ โอเคไหม อ่า ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่สองตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎนั่นเองนะคะ แล้วก็พิจิกด้วย เพราะว่ามี The Fool นะคะ ถามว่าเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันจบจริงหรือมีภาคต่อตามไพ่นะคะ เครู้สึกว่ามีภาคต่อนะคะ ยังไม่ได้จบจริงๆ ตัวเขาจะวนกลับมาในชีวิตคุณนะคะ ภายในช่วงเวลาประมาณไม่เกิน ห้า สัปดาห์นะคะ หรือ ห้า เดือนไม่เกินนี้นะคะ ห้า สัปดาห์หรือ ห้า เดือนหรือ หนึ่ง เดือนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นบอกให้ให้บอกช่วงเดือนเครู้สึกว่าเป็นเมษาสิงหากรกฎานะคะ เมษากรกฎาสิงหาประมาณนี้เป็นช่วงที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็กลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ กลับมาแบบมาเริ่มต้นใหม่กันนะ เรายังรักเธออยู่ เรายังชอบเธออยู่ อะไรเงี้ยค่ะ เรื่องระหว่างคุณกับเขายังไม่จบนะคะ ยังไงก็ต้องดิวกันต่อเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ มาถึงกองที่สามคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันเรื่อง อ่า ความเชื่อศาสนาการศึกษานะคะ ความแบบนิสัยอะไรเงี้ย คุณสายอาร์ตเขาสาย logic อะไรเงี้ยก็ได้นะ แบบเขาเป็นเหตุเป็นผล คุณแบบใช้อารมณ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่า คุณหรือเขาอาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์ นะคะ สิงห์ตุลพฤษภ มังกรนะคะ กัน กรกฎนะคะ ประมาณนี้ ถามว่าเรื่องเนี้ย เรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบจริงๆแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย หรือมีภาคต่อ เคขอตอบว่ามีภาคต่อแน่นอนนะคะ คุณกับเขาถูกกำหนดมาให้เจอกัน ให้รู้จักกัน ให้เป็นคู่กัน ให้อยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงมากเลยนะที่ตัวคุณกับ คนคนนี้ค่ะ จะ ได้กลับมาคบหากันจนถึงขั้นแต่งงานและมีลูกบางคนที่สามารถมีลูกได้อะไรเงี้ยเนาะ เอิ่ม เขาจะกลับมานะคะในช่วงเดือนกรกฎานะคะ หรือช่วงวันเกิดคุณหรือวันเกิดเขานะคะ เดือนนะนะ เดือนเกิดคุณเดือนเกิดเขา หรือสิงหา นะคะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงพฤษภาหรือว่าตุลา พฤษภา ไม่ใช่ตุลาสิกันยานั่นเองนะคะ ยังไง ยังไงเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะคะ เขาต้อง ต้อง ต้อง ต้องกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือคุณกลับเข้ามาในชีวิตเขานะคะ แล้วก็ นั่นแหละ มัน มันจะต้องมีการเริ่มต้นไปด้วยกันน่ะ แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาจากเบื้องบนด้วยนะคะ คือดวงชะตามันผูกพันแล้วก็สมพงษ์กันนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ยังไม่จบนะ เออ โอเค ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ หรือว่าคุณที่เลือกการ์ดใบนี้นั่นเองนะคะ <coughs> ดูสิ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภมังกรนะคะ เอ่อ พฤษภมังกรประมาณนี้เนาะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขานั่นเอง ถามว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจบแล้วจริงๆหรือมีภาคต่อ เค้กขอตอบว่าในส่วนของความสัมพันธ์ เช่น การเป็นแฟนแต่งงานกลับมาเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ย ตามไพ่นะ เค้กรู้สึกว่ามันจบแล้ว แต่ แต่ แต่ว่า ถ้าจะมีการกลับมาแชทโทรหาพูดคุยกันเพื่อเป็นเพื่อน อ่ะ ยัง ยัง ยังอยู่ในชีวิตกันได้ ยังเป็นเพื่อนกันได้ ถ้ากลับมาก็คือกลับมาเป็นเพื่อน หรือในอีกกรณีหนึ่งตามไพ่เลยเนี่ยนะคะ การกลับมาของเขาหรือคุณกลับเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ย คือไปเพื่อแค่มีความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวอะแบบเป็น friend with benefit อะค่ะ คือกลับ กลับไปเพื่อมีเซ็กส์อะไรประมาณนี้ค่ะ แค่นั้น แต่ความสัมพันธ์จะไม่มีการพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในฐานะคนรักหรือแต่งงานหรืออะไรเงี้ยไม่นะคะ ก็ถามว่าเรื่องของเขากับคุณเนี่ยมันจบจริงๆไหม มันไม่ได้จบจริงๆ แต่ว่ามันแค่พัฒนาไปในทางที่ ที่เป็นแบบ ความสัมพันธ์ทั่วไปอะไม่ได้ เป็นได้แค่เพื่อน หรือ friend with benefit ก็คือมีเอ่อเรื่องของเซ็กส์อะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแค่นั้นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ